ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กบดำพาเพื่อนๆมาชมรถเท่ๆอีกสองคันนะครับ แพ็คคู่นะครับ จากสำนักซุปเปอร์นะครับ ซึ่ง ซุปเปอร์เขานำเสนอนะครับ มาพร้อมกันสองคันเลยนะครับ สำนักนี้เสร็จพร้อมกันนะครับ ก็จำคันดำได้ไหมครับเพื่อนๆ ที่ผมเคยลงเมื่อคลิป สองสามคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับคอนเซปต์ยางสามสิบห้านะครับ ตอนนี้มันเสร็จสมบูรณ์แล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็ มีสีขาวพ่วงมาอีกหนึ่งคันนะครับซุปเปอร์เขาซุ่มทำสองคันพร้อมนะครับ และเสร็จพร้อมกันเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ากบดำเสียดายมากเพื่อนๆ เพราะว่ากบดำไม่ได้ไปถ่ายทำด้วยตัวเองนะครับ ภาพมันก็เลยอาจจะสั่นไหวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็รู้กันอยู่นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดกบดำก็ ไม่ค่อยได้ไปทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็ปลอดภัยต่อ เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับสองคันนี้ว่าซูเปอร์เขา จัดทรงอะไรลงไปบ้างนะครับ แล้วก็แต่งเติมอะไรอะไรลงไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วช่วงล่างก็ใกล้เคียงกันนะครับ แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับ วีโก้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ แม่งหล่อว่ะนะครับ ยางสามสิบห้ามันก็เท่นะ ด้วยบอดี้ของรถที่มันหนาๆเนี่ยนะครับ เรายกไม่สูงมากเนี่ย มันหล่อนะครับ คันนี้ก็ออกจากแนว clean clean นะครับเพื่อนๆ สองคันนี้ออกแนว clean clean ก็คือว่า อุปกรณ์ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ เขาเรียกเรียบๆแต่ดูเก๋และเท่นะครับ ด้วยความสูงและด้วยยางนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น วีโก้แชมป์นะครับ ก็ มีกันชนหน้านะครับ มีอ่า มีวินนะครับ คันนี้มีวิน คันดำก็จะเรียบๆนะครับ แล้วก็ ช่วงล่างก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ก็มีแตกต่างบ้างเป็นบางจุดนะครับ ก็เดี๋ยวกบดำจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าแต่ละคันเนี่ย มันแตกต่าง ตรงไหน แตกต่างอย่างไร แล้วก็ คล้ายกันอย่างไรนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันดำกันเลยนะครับ ครับ คันดำนี่ก็ เรามาดูช่วงล่างกันเลยดีกว่านะครับ ช่วงล่างก็แน่นอนนะครับคานหน้าก็เลือกใช้ของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ แหนบยกของ Super นะครับผมแล้วก็ การสะบัด Profender นะครับ อ่านะครับคันนี้ก็เลือกใช้ยาง บี เอฟ นะครับมัทเลนนะครับ สามหนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับขอบ สิบหก นะครับแล้วก็แม็ก อ่า ยี่สิบห้า นะครับ สิบหก แปด นิ้วนะครับซุ้มโช้คคันนี้ทำเป็นสีฟ้านะครับสวยงามนะครับ คันนี้เป็นบันไดข้างนะครับเห็นไหมครับช่างกล้องผมเดินถ่ายเห็นไหม <laughs> นะครับ ติดตั้งตัวปรับ โช้คไว้ตรงซุ้มล้อนะครับเก็บงานสีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆครับผมด้านหลังตัวนี้ทรงโช้คยังเป็น standard นะครับแต่เปลี่ยนเป็นของ Fender นะครับ Profender นะครับแล้วก็มี การพากระดกนะครับคันนี้ยังคงใช้ คานหลังเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับแหนบหลังเดิมคานหลังเดิมนะครับ ก็ความสูงก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ไม่สูงจนเกินไปนะครับ คันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ใส่เขาเรียกอ c เซสซอรี่เท่าไหร่นะครับเรียบๆหน่อยนะครับ ตอนนี้สายแคมป์กำลังมาแรงครับเพื่อนๆยกประมาณนี้โอ้โหติดตั้งเต็นท์หลังคานี่นะต้องบอกว่าอย่างเท่นะครับอ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆหล่อนะครับอ่าวีโก้เนี่ย ไม่ได้ขี้เหร่นะหล่อนะครับ อ่าแพ็คคู่แพ็คคู่โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคันขาวกันบ้างนะครับ ครับผมคันนี้ก็เป็นวีโก้แชมป์นะครับสีขาว ผมเรียกไอ้ขาวไอ้ดำแล้วกันนะครับเพราะมันจอดคู่กันเนาะ นะครับคอนเซปต์ก็เหมือนเหมือนกันนะครับคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับผม แต่คันนี้จะมีการ์ดกันกระแทกกระโหลกนะครับชุบโครเมียมนะครับแหนบหน้าของซูเปอร์นะครับซุ้มโช้คคันนี้เลือกชุบโครเมียมนะครับก็ดูเก๋ไก๋เงางามนะครับดูแบบตัดกับสีดำดีนะครับ โช้คหน้า Profender ปรับแปดนะครับผม กระปุก วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับยางเลือกใช้ สามสิบห้า นิ้ว สามหนึ่งห้าเจ็ดห้า สิบหก นะครับ แม็กเบสเล่ลายเบสเล่นะครับแม็กลายเบสเล่อ่าสิบหก ยี่สิบห้า แปด นะครับผม ก็มีบันไดข้างนะครับ อืมเก็บงานสีเรียบร้อยนะครับแน่นอนซุปเปอร์เขาเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับงานซุปเปอร์ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับผมใช้คำนี้นะครับเรียบร้อยเลยดีกว่านะครับ มองแล้วสะอาดตาครับผม โอเคนะครับเรามาดูช่วงล่าง วีโก้แชมป์กันบ้างนะครับคันนี้จะแตกต่างจากคันสีดำนะครับเพราะว่าคันหลังเปลี่ยนเป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับผม มีการ์ดกันกระโหลกนะครับและโช้ควางเป็นตัว A นะครับทรง A Profender ปรับแปดเหมือนกันนะครับแล้วก็ แหนบหลังใช้ของเดิมนะครับ รองก้อนเปลี่ยนตรงเตงนะครับความสูงก็ จะเท่ากันกับคันดำเลยนะครับเพราะว่าคอนเซปต์เดียวกันนะครับ ยาง สามสิบห้า นิ้ว ตอนนี้สายแคมป์กำลังมาแรงเพื่อนๆ ติดเต็นท์หลังคานะ ท่องเที่ยวแคมป์ท่องเที่ยวกิจกรรมนะครับ ลุย ลุยบ้างอย่างเงี้ย โอ้ สบายเลยครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ เอามาให้เพื่อนๆชมแบบอย่างนะครับ ท่านใดที่ชอบที่มีอยู่แล้วนะครับ สนใจงานซุปเปอร์ก็สามารถติดต่อกับ เจ้าสำนักเขาได้เลยนะครับ ทรงนะครับ งานชุบโครเมียมอย่างหล่อนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมนะครับ สำนักไหนที่อยากให้กบดำไปถ่ายทำก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ แต่มีข้อแม้นะครับ อย่าไกลเกินไปนะครับ เพราะว่ากบดำไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ถ่ายทำด้วยทุนทรัพย์ตัวเองนะครับ ไกลมากก็ไม่ไหวครับ แต่ถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อกบดำได้นะครับ ยินดีครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วีโก้คันโก้ทั้งสองคันนะครับ จากสำนักซุปเปอร์นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กบดำด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ